ขอแสดงความเสียใจรายชื่อผู้เสียชีวิต สอง รายเหตุไฟไหม้สมุทรสาคร จากกรณีเมื่อเวลาประมาณ ห้านาฬิกาของวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด รตอ.ภูวฤทธิ์ ปรัชญา รองสารวัตรสอบสวนสภ.ย่อยบางน้ำจืด สภ.เมืองสมุทรสาคร ได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้อาคารพาณิชย์ หก ชั้น รวมชั้นลอยและชั้นดาดฟ้าที่ต่อเติมด้านหน้า บริเวณริมถนนเอกชัยบางบอน ตำบลบางน้ำจืด อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งประกอบกิจการขายส่งสื่อบันทึกเสียงและวิดีโอทัศน์ บันทึกข้อมูลรวมถึงอะไหล่อิเล็กทรอนิกส์รายใหญ่ พร้อมประสานรถน้ำดับเพลิงจากอบต.บางน้ำจืดและใกล้เคียง ทั้งในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครและกรุงเทพมหานครรวมกว่า ยี่สิบ คัน เข้าระดมฉีดน้ำ พร้อมกันนี้ยังมีรถกู้ชีพฉุกเฉินเจ้าหน้าที่มูลนิธิอาสาสมัครและชุดปฏิบัติการกู้ภัยและช่วยชีวิตจากอาคารถล่ม ร่วมกันเข้าระงับเหตุ โดยใช้เวลานานกว่า หก ชั่วโมง จึงสามารถควบคุมเพลิงให้สงบลงได้ ซึ่งเพลิงก็ได้สร้างความเสียหายถึง ห้า คูหา ทางด้านหน้าและด้านหลังที่เชื่อมทะลุถึงกัน ทั้งนี้ขณะที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงกำลังฉีดน้ำอยู่ ก็มีเหตุระทึกสร้างความเศร้าสลดให้แก่ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ เมื่อมีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของเทศบาลนครสมุทรสาครที่อยู่บนกระเช้า ซึ่งกำลังเคลื่อนตัวจากคูหาหนึ่งไปอีกคูหาหนึ่ง เพื่อจะฉีดน้ำแรงดันสูงดับไฟอย่างต่อเนื่องนั้น ศีรษะเกิดไปถูกสายไฟแรงสูง ที่ไม่ได้มีการตัดกระแสไฟ จนทำให้ถูกไฟช็อตไฟลุกไหม้ศีรษะ วูบ ร่างร่วงลงกองกับพื้นของกระเช้าไฟฟ้า ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้รีบนำร่างลงมาทำ ซี พี อาร์ ส่งตัวเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเอกชัย เบื้องต้นยังอยู่ในอาการสาหัส นอกจากนี้ยังมีผู้ช่วยที่รับบาดเจ็บเล็กน้อย ซึ่งขึ้นไปด้วยกันอีกหนึ่งคน ขณะที่เหตุน่าสลดที่ตามมาภายหลังจากไฟดับลงคือ พบว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่ในกองเพลิงสองคนเป็นเจ้าของร้านทราบชื่อ ต่อมาคือนายวสันต์วิทยานุรักษ์อายุ เจ็ดสิบสาม ปี และนางอาภาพันธ์วิทยานุรักษ์อายุ หกสิบเก้า ปี โดยเสียชีวิตตรงชั้นที่สาม ภายในห้องครัวหนึ่งศพ และเสียชีวิตอยู่ตรงบันไดทางขึ้นจากชั้นสี่ เพื่อไปดาดฟ้าอีกหนึ่งศพ แต่ยังไม่ยืนยันว่าเป็นใครอยู่ตรงไหน เนื่องจากร่างทั้งสองถูกไฟไหม้ ส่วนทางด้านบุตรของผู้เสียชีวิตบอกว่าปกติพ่อกับแม่จะพักอยู่ที่นี่กันสองคน เพื่อดูแลร้านที่เปิดมานานเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว ตนเองติดต่อพ่อกับแม่ ได้ล่าสุดประมาณตีสี่กว่าๆ จากนั้นก็ไม่สามารถติดต่อได้อีกเลย จากการสอบถามนายสัมพันธ์อายุ ห้าสิบเก้า ปี เจ้าของร้านพัฒนชัยดีเซล ซึ่งเป็นผู้เช่าอาคารพาณิชย์อยู่ติดกับที่เกิดเหตุและได้รับความเสียหายบางส่วนบอกว่า ตอนนั้นตนนั่งซ่อมเครื่องยนต์อยู่ด้านล่าง ก็ได้ยินเสียงระเบิดสองครั้ง จึงเปิดประตูมาดู เห็นกลุ่มควันและกลิ่นลอยมาจากตึกต้นเพลิง จึงส่องดูตรงช่องว่าง ก็เห็นเพลิงลุกมาจากด้านในตัวตึก จึงรีบโทรแจ้งหน่วยงานต่างๆให้มาช่วย และยังโทรแจ้งเฮียกับเจ๊ที่พักอยู่ข้างในว่าไฟไหม้ให้รีบออกมา จากนั้นก็ติดต่อไม่ได้อีกเลย ส่วนด้านนายนฤทธิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครกล่าวว่าที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์ ห้า ห้องจำหน่ายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และอะไหล่มือสองทั้งหมด ห้า คูหาต่อเนื่องกันและเบื้องต้นขณะนี้ได้มีการพิสูจน์ทราบว่าเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปด้านในน่าจะมีผู้ติดอยู่ด้านในและคาดว่าน่าจะเสียชีวิต สอง ราย ซึ่งเป็นสามีภรรยาเจ้าของตึก โดยสามารถควบคุมเพลิงได้แล้ว และในระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ดับเพลิง ก็มีเรื่องของไฟฟ้าที่ช็อตเจ้าหน้าที่ดับเพลิง ซึ่งได้นำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว ทั้งนี้หลังเกิดเหตุได้มีข้อสั่งการให้ทางนายกอบต.บางน้ำจืด ที่เป็นเจ้าของพื้นที่ออกคำสั่งเรื่องของอาคารให้มีการสั่งห้ามใช้อาคารโดยเด็ดขาด แล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบความปลอดภัยในการใช้อาคารอีกทางหนึ่ง แต่ว่าเบื้องต้นในขณะนี้ทางนายกอบต.บางน้ำจืดจะมีคำสั่งเรื่องห้ามใช้อาคารโดยเด็ดขาด เพราะหลังเกิดเหตุไฟไหม้อาจจะเกิดเหตุอันตรายเกิดขึ้นในส่วนของการเยียวยาผู้เสียชีวิตทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะมาดูแลเรื่องการช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บต่อไป ส่วนสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ต้องรอให้เจ้าหน้าที่วิทยาการกองพิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบ แต่เนื่องจากตัวอาคารที่ถูกไฟไหม้มีการทรุดตัวในบางส่วน จึงต้องรอการประเมินความเสี่ยงของเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญอีกด้วย ขอบคุณมุมข่าวค่ะ ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ